เมื่อเริ่มเดือนใหม่วันนี้มีการปรับราคาน้ำมันใหม่ทั่วปั๊มทั่วประเทศ และเราเตรียมพร้อมเช็คราคาน้ำมันล่าสุดกันเลยว่าจะเป็นเท่าไรบ้าง แต่ก่อนอื่นมาดูกันว่าทำไมราคาน้ำมันต้องเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ และมันมีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนอย่างไรบ้างก่อนเถิด ราคาน้ำมันเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนอย่างมากการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันจึงมีผลต่อการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายของคนในประเทศทำให้เราต้องวางแผนการใช้จ่ายค่าน้ำมันอย่างละเอียด จึงเป็นเหตุผลที่เราต้องติดตามราคาน้ำมันให้คุ้นเคยและเช็คราคาตลอดเวลา วันนี้เริ่มเดือนใหม่ทุกปั๊มใหญ่ทั่วประเทศได้ปรับราคาน้ำมันใหม่และมีการลดราคาให้กับน้ำมันบางชนิดทำให้เราสามารถเติมน้ำมันได้อย่างคุ้มค่าตรวจสอบราคากับปั๊มใหญ่ทั่วไทยเช่นปตท.บางจากเชลล์ PT และอื่นๆที่มีการปรับราคาใหม่ๆแต่ก่อนอื่นมาดูกันว่าทำไมราคาน้ำมันต้องเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนั้นเป็นเพราะอะไรบ้างการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันนั้นมีข้อเท็จจริงหลายประการที่ส่งผลต่อราคาและมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาของประเทศไทยเท่านั้นแต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทั่วโลก มีข้อเท็จจริงหลายประการที่ส่งผลต่อราคาน้ำมันและมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาของประเทศไทยเท่านั้นแต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทั่วโลกตัวอย่างเช่นการขึ้นราคาของน้ำมันพื้นฐานการลดของการผลิตน้ำมันในบางประเทศการลดของการผลิตน้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันใน บางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมัน ในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้ น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการ ในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมันในบางประเทศการเพิ่มของความต้องการในการใช้น้ำมัน